สองในสามของ คนในยุคปัจจุบันนี้วัยผู้ใหญ่นะมีปัญหาเรื่องการนอนครับหรือว่า insomnia แล้วก็นอนน้อยกว่า แปด ชั่วโมง ใครที่ไม่เคยมีปัญหาการนอนบ้างยกมือขึ้น นะครับอาจจะเป็นคำถามเดียวนะครับอาจจะเป็นคำถามที่ได้รับคำตอบเดียวกันกับใครไม่เคยเครียดบ้างยกมือขึ้นนะครับเวลาหมอไปพูดเป็นบรรยายก็จะหยอดคำถามนี้ไป ก็ไม่มีใครยกมือเลยครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรื่องของปัญหาการนอนหรือความเครียด chronic state นี้นะฮะเป็นสิ่งหนึ่งที่พวกเราในฐานะมนุษย์ปุถุชนนะครับ ทุกคนจะต้องเผชิญต้องเจอต้องมีเสมอเพียงแต่ละสิ่งที่เรามีที่เราเจอเนี่ย มันเยอะหรือไม่มันกระทบกับสุขภาพโดยรวมของเราหรือไม่นะครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่จะมาดูว่าเอ๊ะเราต้องเข้าสู่การดูแลรักษาหรือไม่นะครับ ถ้าเรานอนน้อยนอนไม่ดีนะฮะ เวลาเราเอามาวัดจัดลำดับความเสี่ยงกับการเกิดโรคเรื้อรังเนี่ยจะพบว่ามีความเสี่ยงสูงในการเกิดโรคเบาหวานเทียบเท่ากับเทียบเท่ากับใครกับคนที่มีประวัติครอบครัวเป็นเบาหวานญาติใกล้ชิดญาติสายตรง คนที่มีเรื่องของ overweight นะครับหรือคนที่อาจจะไม่ได้ออกกำลังกายเพราะฉะนั้นเรื่องของการนอนทุกคนอย่าทิ้งเนาะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องใช้หลายๆอย่างในการปรับนะครับ การนอนในปัจจุบันนี้เวลาเราอายุมากขึ้นเราจะเห็นว่าเวลาเราเข้าสู่ aging นะครับการตรวจการนอนเราเรียกเป็น hypnogram เราจะเห็นไอ้เจ้ากราฟที่เป็นแท่งๆอย่างเงี้ยในแต่ละคืนเนี่ยเราจะมี sleep cycle กันประมาณสัก สี่ถึงหก cycle นะครับแล้วก็ช่วงแรกๆเราจะเข้าสู่ deep sleep เนาะอย่างเช่นเฟสสามเฟสสี่อย่างเงี้ยครับในช่วงวัยอายุน้อยๆเนี่ยเรานอนหลับหลับลึกตัวเองเนี่ยก็รู้เลยสมัย <laughs> วันนี้ยังไม่ได้แก่มากนะครับแต่ว่า ก็ช่วงอายุวัยยี่สิบเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราหลับง่ายเนี่ยเราหลับลึกง่ายนะครับแต่พอเป็นวัย ยู สี่สิบ นะครับวัย under สี่สิบ มาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเออมันเริ่มหลับยากขึ้นการเข้า deep sleep ก็จะยากขึ้นนะครับ pattern ในช่วงการที่เราใกล้ตื่นนอนเนี่ยเฟสเข้าสู่ช่วง deep sleep จะน้อยลงเฟสที่จะทำให้เราฝันเยอะนะครับ อาร์ อี เอ็ม เนี่ยก็จะมากขึ้นนะครับบางคนก็จะฝันได้เลขฝันได้นั่นได้นี่กันไปเนาะก็ต้องบอกว่าเออนี่แหละก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการนอนนะครับ ทางบ้านมีคำถามถามมาได้เลยเนาะเดี๋ยวช่วงท้ายของไลฟ์เราจะมาช่วยกันตอบคำถามนะครับ ประโยชน์ของการนอนที่ดีทุกคนรู้แน่นอน นะลดเครียดนะครับน้ำหนักดีนะครับมีประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีนะครับทำอย่างไรให้หลับดีนะครับ Tip and trick นะครับหนึ่งเข้านอนตื่นนอนเป็นเวลานะครับ การปิดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์โอ้โหมาเจอข้อนี้แล้วหมอหมอตั้มก็ต้องเอามือกุมหน้าผากนิดนึงนะ <laughs> ทุกวันนี้ก็พยายามพยายามที่จะอย่าขาดตัวเองจากมือถือนะครับอย่างน้อยก็สัก ครึ่งชั่วโมงแล้วกันเนาะก่อนนอนพยายามปรับจิตปรับใจนะครับ landing อารมณ์ตัวเองให้ได้ก่อนก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงนอนนะครับแล้วก็หลังบ่ายสามโมงก็ไม่ค่อยกินเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนแล้วนะออกกำลังกายตอนเย็นก็ช่วยเราได้นะครับ